สิ่งที่คนมีรถส่วนใหญ่พลาดอย่างแรงคือ ซื้อพรบไม่ได้ส่วนลด ซื้อประกันภัยจ่ายเต็มจำนวน ถ้าคุณไม่อยากพลาด มาร่วมงานกับเรา แฟร์ดี สมัครฟรีมีสิทธิประโยชน์ ซื้อพรบได้ส่วนลด ทำประกันภัยได้ส่วนลด รถเก๋งเบี้ยเต็ม หกร้อยสี่สิบห้า บาท จ่ายเพียง ห้าร้อยเจ็ด บาท รถกระบะเบี้ยเต็ม เก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท จ่ายเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาท ประกันภัยชั้นหนึ่ง สอง สาม ลดเบี้ย สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานถึง สิบสอง เดือน สมัครฟรี แนะนำเพื่อนเพื่อนได้ส่วนลด เราได้ธุรกิจมีค่าบริหารให้ ทำไม่เป็นสอนการทำงานฟรี ทำรายได้หลักพันถึงหลักหมื่น หลักแสนต่อเดือน ติดต่อเลย